ตาก็อย่างมากก็มีเครื่องมือช่วย ไปเพียงเล็กๆน้อยๆเครื่องมือเหล่านั้นก็อยู่ในวิสัย ของสมมุตินี้อีกเช่นเดียวกัน จมูกลิ้นกาย มีแต่สัมผัสสัมพันธ์กับสิ่งที่อยู่ในวิสัยของตนไม่นอกเหนือไปจากนี้ได้ใจแม้จะเป็นความรู้ เรียกว่าเป็นพื้นฐานแห่งตัวรู้อยู่แล้วก็ตาม แต่ ใจดวงนี้ ก็ถูกปิดบังหุ้มห่อ อยู่กับ สิ่งมืดมิดปิดตาทั้งหลายอีกด้วย จึงรู้ แบบที่ท่านว่าอวิชชาปัจจยา หรือว่าอวิชชา รู้ก็รู้แบบฟ้า